ยุคข้าวยากมากแพงอย่างนี้ ใครมีเงินก็สบายหน่อย แต่เงินฟรีไม่มีในโลก เชื่อเถอะค่ะ เงินฟรีไม่มีในโลก แต่รัศมีเงินมีจริงค่ะ เราไปดูบอนสีรัศมีเงินกันค่ะ บอนสีรัศมีเงิน เกิดจากการผ่าแผงบอนสีอัปสรสวรรค์ สร้างความร่ำรวยให้กับนักขายและนักเลี้ยงบอนสีช่วงโควิด หลายท่านถึงกับยิ้มหน้าบานแบบคาดไม่ถึง สมกับชื่อรัศมีเงิน หามาปลูกกันนะคะ บอนสีสวยๆ บอนสีรัศมีเงินค่ะ